สวัสดีค่ะ นี่คือสวนมะนาวของที่บ้านเราเองนะคะ บ้านวิภาดานี่ค่ะ ดกมากเลย ลูกดกมากเลยนะคะ สำหรับสรรพคุณนะคะ ใครที่ชอบรับประทานมะนาวนะคะ มาฟังสรรพคุณกันได้เลยค่ะ สิบ สรรพคุณ สิบ ประโยชน์ของมะนาวค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะค่ะ เวลาที่ปวดศีรษะนะคะ หรือมีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ก็สามารถที่จะไปบีบน้ำมะนาวมากินได้เลยนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ สอง ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงและต่ำนะคะ สาม สำหรับผู้ที่มีปัญหาหน้าไม่ใส มีสิวฝ้า และก็มีกระมีอะไรนะคะ ก็น้ำมะนาวก็ช่วยบรรเทาอาการมีสิวฝ้าได้นะคะ โดยวิธีการก็ให้เอาดินสอพองนะคะ ไปผสมกับน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ทาก่อนนอนนะคะ หน้าของคุณก็จะใสแล้วค่ะ สี่ มะนาวนะคะ สองถึงสาม ผล ให้นำไปใส่ไว้ในถังข้าวสารนะคะ จะช่วยในเรื่องของการป้องกันมอดนะคะ ห้า ช่วยบรรเทาอาการคนที่มีปัญหาหนังศีรษะนะคะ มีอาการคันหนังศีรษะให้นำน้ำมะนาวนะคะ มานวดให้ทั่วศีรษะแล้วก็ค่อยสระผมนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการคันหนังศีรษะได้ค่ะ หก การดื่มน้ำมะนาวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดตามข้อด้วยนะคะ เจ็ด รักษาโรคกระเพาะเปลือกของมะนาวนะคะ ชงกับน้ำอุ่น จะช่วยในเรื่องของการรักษาอาการของโรคกระเพาะค่ะ แปด ช่วยในเรื่องของใครที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ปวดท้องนะคะ ก็สามารถที่จะกินน้ำมะนาว โดยนำน้ำมะนาวไปผสมกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็นำมารับประทานนำมาดื่มนะคะ จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ เก้า บรรเทาอาการเสียงแหบแห้งได้นะคะ สิบ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ช่วยให้เจริญอาหารนะคะ นี่ก็คือ สิบ สรรพคุณของมะนาว นอกจากสรรพคุณ สิบ สรรพคุณที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณอีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่ขอยกมา สิบ สรรพคุณนี้ ถือว่ามะนาวนะคะ มีวิตามินหลายอย่างนะคะ มีวิตามินซี อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็อย่าลืมหามะนาวมารับประทานดูนะคะ นี่จะพาชมสวนนะคะ จนจบคลิปเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย